ให้มีสไตล์ของ เอส ยู วี เป็นไลฟ์สไตล์ปิกอัพไม่ใช่เป็นรถกระบะที่เน้นบรรทุกแต่อย่างใด ผมชอบคำว่า Riddara ตรงนี้นะ ตัวนี้เป็นไฟนะ เป็นแบบสามมิติเลย Riddara เท่ เท่เลยนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีให้ด้วย Ground Clearance สองร้อย กว่ามิลลิเมตร ตัวนี้ลุยน้ำได้ แปดร้อย กว่ามิลนะ โอ้ยลุยน้ำได้เท่ารถกระบะขับสูงของแบรนด์อเมริกันแบรนด์ญี่ปุ่นเลย จุดเด่นเขาอยู่ที่นี่ สามารถที่จะปล่อยไฟนะครับ หกจุดหก กิโลวัตต์อาวนะ ปล่อยไฟได้โหปลั๊กสี่ตัว ปลั๊กสี่ตัวมี power outlet สองตัว ก็คือสามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้สบายๆ ไม่มีปัญหานะครับ ได้ทั้งขณะที่ชาร์จรถอยู่ด้วย ขณะที่ดับเครื่อง ขณะที่ล็อกรถ คือใช้ได้ all time
ซึ่งกระบะตรงนี้นะฮะนี่ที่เราเห็นเนี่ย โอ้โหข้างในนี่จุได้ค่อนข้างเยอะนะ หนึ่งพันสองร้อย ลิตรนะครับแล้วก็มาถึงไฟท้ายนี่ไฟท้าย แอล อี ดี ทั้งเส้นดูแล้วเป็นกระบะที่ล้ำสมัยนะไม่คุ้นตานะเจอไฟท้ายกระบะประมาณนี้นะครับตัวนี้จะมีฟลังเก็บของได้เจ็ดสิบลิตร นะมีน้ำยานะครับอันนี้น่าจะเป็นน้ำมันเกียร์นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้เหมือนรถ เอส ยู วี นะเก็บเรียบร้อยมาก
แล้วความน่าสนใจของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากเป็นรถกระบะไฟฟ้าแล้ว โครงสร้างของตัวรถเป็น monocoque ด้วย ไม่ใช่รถกระบะแบบ ที่เราใช้กันนะฮะ โอ้โห ด้านท้ายไฟอลังการมาก มีกล้อง อย่าเรียกว่ากล้องรอบคัน รอบทิศทาง ห้าร้อยสี่สิบ องศา สามร้อยหกสิบ มันธรรมดาไปรอบคัน ห้าร้อยสี่สิบ คือวนดูข้างบนใต้ท้องรถได้ด้วย
แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับนี่ เซ็นเซอร์มีทั้งหมด สาม ตำแหน่งด้วยกันสำหรับทางด้านหลังนะ แล้วก็ ที่ชอบเลยก็คือว่าตรงนี้ครับ เขามีการให้ ชิ้นงานที่เอาไว้สำหรับไปต่อพ่วงได้เลย ประกอบไปด้วยโหมดอะไรบ้างนะครับ ก็ Sand Mud โหมด Off Road นะครับ Wedding นะครับ โหมด Economy Comfort Sport ครับ เกิดว่าเป็น สอง เกรดตัวล่างขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ จะมี สาม โหมดครับ ก็คือ Economy Comfort แล้วก็ Sport ครับ
ตัวคอยนะครับตัวแผงระบบความเย็นตรงเนี้ยเป็นแนวตั้งนะฮะเวลามีเศษขยะเข้ามาชนปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะ drop ลงมาอันนี้ถือว่าโอเคครับผมมองว่าคันนี้มันเป็นการเปิด ตลาดใหม่ให้กับวงการในบ้านเราแล้วกันเพราะว่ารถกระบะเองที่จะเป็นรถกระบะ อี วี อ่ะยังไม่มีสำหรับ passenger car มากเท่าไหร่ Riddara ตัวนี้ก็ถือว่ามาทำการตลาดก่อนนะครับผมว่ามองว่าถ้าใครอยากจะได้รถยนต์กระบะแล้วก็ได้เป็นรถกระบะไฟฟ้าอันนี้จะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่เข้ามานะครับหากว่าจะเอาไปแต่งเสริมเพิ่มเติมอาจจะต้องหาแบบอุปกรณ์มีเต็นท์แคมปิ้งหรืออะไรต่างๆไหมมาเสริมผมว่าก็จะทำให้คันนี้ดูหล่อแล้วก็น่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ